เป็นไปได้จริงไหมคะนวัตกรรมเดี๋ยวนี้เนี่ยทำให้เราดูอ่อนเยาว์ลงได้
ไปได้แน่นอนค่ะ ในร่างกายของเราอะค่ะ ประกอบด้วยเซลล์หลายล้านล้านเซลล์เลยนะคะ แล้วก็ข้างในเซลล์อะค่ะ ก็คือจะมีโครโมโซมนะคะ ที่เป็นลักษณะเหมือนปาท่องโก๋ปลายสายของโครโมโซมจะมีตัวเทโลเมียร์ตัวนี้ค่ะเขาจะเป็นตัวที่คอยช่วยนะคะ ปกป้อง DNA ที่อยู่ในโครโมโซมค่ะ ไม่ให้ถูกทำลายเวลาที่เซลล์เกิดการแบ่งตัว มีนักวิทยาศาสตร์ค้นคว้าค่ะว่าถ้าเราสามารถที่จะชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ได้ ก็จะทำให้เราคงความเป็นหนุ่มเป็นสาว แล้วก็ชะลอการแก่เสื่อมเหี่ยว แล้วก็เป็นโอกาสในการเกิดโรคได้น้อยลงค่ะ
อีกอันหนึ่งคืองงมาก Nametis มันเกี่ยวข้องยังไงกับเทโลเมียร์คะ
ก็สำหรับ Nametis นะคะ ก็เกิดจากการรวมตัวของกลุ่มคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ชะลอวัย ก็ศึกษาโดยการต่อยอดการค้นคว้าที่ได้รับรางวัลโนเบล มาใช้ในส่วนของนวัตกรรมนะคะ แล้วก็ผ่าน 8 กลไกในการชะลอวัยและฟื้นฟูเซลล์ค่ะ จึงเกิดเป็น Nametis ค่ะ
โอ้ Nametis คือตัวนี้
อ่า
ค่ะ ก็คืออยู่ในกล่องส่วนประกอบสำคัญทั้งหมด
ใช่
24 ชนิดนะคะ ที่มีการวิจัยค่ะ ว่าช่วยในเรื่องของการป้องกันการหดสั้นของเทโลเมียร์รวมถึงช่วยในเรื่องของการชะลอวัยในหลาย ๆ มิติ โดยผ่าน 8 กลไกในเรื่องของการทำให้เซลล์มีความแข็งแรง แล้วก็ทำให้เราเป็นหนุ่มสาวได้ยาวขึ้นค่ะ
โอ้โห มันเลิศเนาะ
ใช่